โอ้ตัวใหญ่มาก
ห้ามยืน
นี่มาแล้วมาแล้ว
ตามันดิ
ตาเอ๋ไหนตามันอยู่ไหน
ตามันเล็กมากเลยอ่ะ
มามามองไม่เห็นตามันเลย โอ้ยน้องซินมันเดี๋ยวมันกัดอุ้ยสองตัว หุยหุยหุย โอ้ยหาวหาว
อาปากกูด้วย
ที่เราอยู่แบบว่าใกล้ชิดนกยูงมากเลยนะทุกคนนี่เขาไม่ได้ใส่กรงอะไรไว้นะอ้าวถึงแล้วสวนนกชัยนาทของเราเย้ เราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะไปเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน
ห้ามแหย่นิ้วเข้าไปในกรงนะเขาบอก
นี่ได้ยินเสียงนกร้องอะเพราะมากเลยทุกคน นี่มีเป็ด เป็ดกาบกาบกาบนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูนกตัวใหญ่มากอยู่ในกรง เขาเรียกนกกาหังนะตัวใหญ่มากเราเข้าไปดูกันอ้ายระวังมันจิกนะ
ระวังร้อนจริงด้วย
อุ้ยหัวใหญ่มากเลยอะตัวเบ้อเร่อเลย
อุ๊ยตามันสวยอะออย
ไหนดูตามันสิ
ตามันสวยอะ
โอ้ยตาแสวแหววเลย วิ
กลัว
เขาดูเขามองมามองเขาทำไมอุ้ย อุ้ย อุ้ยตาแป๋วเลยอ่ะ
ปากแป๋ว
เฮ้ยไอตัวนั้น
สวัสดีนกกาหัง
ทำไมตามันแดงๆไอตัวนี้ตามันใสๆอ่ะ
อ๋อแสดงว่าตัวอาจจะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
หมูจะแบบว่าหัวใหญ่มากเลยอ่ะ ปากแหลมเปรี้ยวเลยนี่เรียกนกกาหังนะคะนกกาหัง นี่ตัวนี้คือนกกระเรียนไทย
ตัวสูงนะเนี่ยสูงกว่าซินอีกอะ
นี่ ตัวสูงมากเลยปากก็ยาวคอก็แดง
แต่เตี้ยกว่าเซียนนิดนึง
ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะอุ้ยดูขาเขาดิ อุ้ยขาก็ยาวอุ้ยบังเอิญตา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขากินอะไรเขากำลังจะกินอะไรอ้าย <laughs> คอยาวยืดมากเลย อุ้ยเดินตามด้วยนี่เขาเดินตามเราด้วยซิน เนี่ยเขาเดินตามหมาหมาน่ะ อุ้ยดูด่ะ เอามา
ตรงนี้นั่งสวยดี
อ่ะยืนขาเดียว อ่ะพี่เซนจะยืนขาเดียวกับน้องซินเอานี่กระต่ายแล้วไม่ใช่ยืนขาเดียวแล้วนี่ นี่พี่เซนเขายืนขาเดียวเรียนแบบกับนกตัวนั้นน่ะนู่นไกลๆน่ะอันนี้ชื่อว่านกตะกามนะคะนี่นี่นี่มันยืนขาเดียว
ตาสีฟ้า
เออตามมันสีฟ้า <laughs>
ปากยาวมากเลย ปากอุ้ย
ตัวใหญ่มากอ่ะทุกคนนี้จะเป็นนกยูงเผือกเนาะ เนี่ยสีขาวทั้งหมดเลยอ่ะก็คือทั้งตัวเขาจะเป็นสีขาวหมดเลยอ่ะ มันเรียกน้องซีนน่ะ นกมันเรียกน้องซินนะลูก โอ้ยพี่เซียนดูสิตัวใหญ่มากเลยอ่ะอุ้ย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 
น้ำมันอยู่ข้างบนแล้ว
โอ้ยอยู่ข้างบนก็มีนู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ
มันบินเข้าไปข้างบนสุดเลย
อยู่ข้างบน โอ้ โอ้ อ่ะไปดูนกตัวอื่นต่อนี่นี่นี่ทุกคนจำได้ไหมใครดูการ์ตูนเรื่องอับโอ้ยเสียงดังชื่อนกคาโซวารีชื่อเพราะ นี่นกคาโซวารี โอ้ อันนี้นกชื่อว่าอะไรนะป๊า
Cockatiel
นก cockatiel
แล้วก็เลิฟเบิร์ด
แล้วก็ lovebird lovebird กับ cockatiel มันร้องไม่หยุดเลย
เวลาป๊าป๊าเลี้ยงตอนนั้นมันคุย
น้องซินบอกมันร้องไม่หยุดเลย
คุยกันทั้งวันน่ะ
มันร้องทุกวัน
ป๊าป๊าเคยเลี้ยงไง
นี่น่ารัก นั่นมันรักกันนี่
ขึ้นไม่ได้ลูก
ดูสองตัวนั้นมันรักกันซิน ซูมเข้าไปดูให้ นั่นแหละ
อาจมองถึง
นี่นะคะทุกคนถ้าไปไม่ถูกเนี่ยมันจะมีแผนที่บอกว่าเราอยู่ตรงไหนตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยใกล้ๆสะพานแดงก็คือตรงนี้เลยสะพานแดงที่เราเห็นเดี๋ยวเราจะเดินพาไปดูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกัดเอา
แล้วก็จะมีอควาเรียมอยู่ตรงนี้นะคะหมายเลข5นี่ เดี๋ยวเราไปทีละจุดนะอ่ะไป
เอาไป
กรงนกใหญ่ที่สุดในเอเชีย นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไป โอ้ยใหญ่จริงๆนะคะทุกคนนี่เขาคุมตะข่ายไว้นี่ รอบเลยนะ คุมตะข่ายไว้ถึงนู่นเลยอ่ะ จ้าเอ ดินแดนแห่งนก ได้เริ่มต้นแล้ว นกยูงสีทอง อ่ะไปเร็วเราไปดูนกกันมีนกอะไรบ้างอุ้ยดูตรงนู้นสิทุกคน <laughs> น้องซินสะดุดอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้ดังตึกเลยได้ยินไหมคะ เราเดินเข้าไปใกล้ได้มากแค่ไหนก็ไม่รู้นะ นี่ โอ้ เหมือนแบบว่าเราเดินไปหาไก่อะไรอย่างงี้
เอามันหนีอีกแล้วอ่ะ
นี่อยู่ใกล้กันเลยนะเห็นไหมขอเดินไปด้วยคนอย่าเพิ่งหนีฉันสิ นี่เรามาดูตัวนี้ดีกว่า
มันไม่กางปีกอ่ะว้า
ว้าว ปีกสวยมาก นี่เราอยู่แบบว่าใกล้ชิดนกยูงมากเลยนะทุกคนนี่เขาไม่ได้ใส่กรงอะไรไว้นะ ก็คือเราเข้ามาในกรงเขาเลย เอาไปนู่นอีกัวน่ายักษ์ ตัวใหญ่มาก นี่โอ้ นี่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 โอ้เราอยู่แบบใกล้ชิดเลยนะนี่ อันนี้ทุกคนนับมันมี3ตัวนะ
นี่เมื่อกี้
อ่ะมี4ตัวด้วยซ้ำอ่ะ เนี่ยตัวนี้1 2 3แล้วอยู่บนนู้นอีกตัวหนึ่งนู้น ไกลๆเลยนู้นไหนมันเข้าไปอยู่บนนู้นอ่ะอีกตัวหนึ่ง โอ้ยตัวใหญ่มากนี่ตื่นเต้น อ้าว มันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้วนี่มันอยู่ตรงพื้นเลยนี่นี่นี่ คิดว่ามันไม่กัดนะ แต่ว่าเราก็เดินแบบธรรมชาติเนาะเราอย่าไปแกล้งเขานะคะเราก็เดินดูเขาแบบ ใกล้ชิดได้นะแต่ว่าอย่าไปแกล้งเขานะ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อ นี่นะคะจุดต่อไปก็คือพิพิธภัณฑ์ไข่นกนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าข้างในมีไข่อะไรกันบ้าง
มีเอด้วย
ไปเข้าไปลูกไป เดี๋ยวเราพาเด็กๆเข้าไปดูข้างในกันนะคะไปเลยค่ะ นี่นะคะข้างในเขาก็จะมีไข่ ให้เรามาดูกันนะคะว่ามีไข่อะไรกันบ้าง เด็กๆก็กำลังชมไข่กันอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นไข่นกกระจอกเทศนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ปลานะคะอควาเรียมนะ นี่ อันนี้คือกระเบน ปลากระเบนนะคะเข้ามาสตาร์ไว้นี่ ไปเราไปดูอุโมงค์ปลากัน เข้าฟรีนะคะไม่ต้องเสียเงินอีกรอบนะก็คือเสียทางข้างหน้าแล้วก็จบแล้วนะคะ อันนี้ก็เข้าฟรี เราก็ผ่านเข้ามาอุโมงค์ปลาเลยนี่ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปลากันนะ ปลาอะไรปลากดดำ
ปรากฏอยู่ตรงนี้เนี่ย ปรากฏว่าซ่อนอยู่ตรงนี้
<laughs> ปรากฏว่ามันซ่อนอยู่ข้างๆตู้นะตัวนี้นะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นตัว โอ้ยมันมีหลายปลาหนูปลากดปลากดหม้อปลาสิงดำ
ปลาตายมันแย่งกันกินเนื้อปลาที่ตาย
อุ้ยมันแย่ง มันกินปลาที่ตายแล้วเนี่ยมันกินปลาที่ตายแล้วอู้มันแย่งใหญ่เลย อ่ะ นี่ลูกตามันถลนออกมาเนี่ยตัวนี้อู้สองตัวนี้ อ่ะ นี่อันนี้ปลากดหิน ปลาขยงหินเนี่ยมันตัวเหมือนขอนไม้เลยอ่ะ
ปลาขยงข้างลาย
เนี่ย อันนี้ปลาช่อนงูเห่าตัวใหญ่มาก อุ้ยดูมันมองหน้าเซียน เซียนดูมันมองหน้าเซียน <laughs> โอ้ดูมันทำหน้า <laughs> นี่เพื่อนๆอันนี้ชื่อปลากาดำนะไอตัวนี้ชื่อปลากาแดงนะ อันนี้ปลากาแดงกับปลากาดำมันอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่ปากน้ำเงินเหรอ
ปลากาน้ำเงินไม่มี
เอาปลา
<laughs> เมื่อกี้เรามีปลาดำปลาแดงปลาน้ำเงินอยู่นี่นะนี่ ปลาน้ำเงินโอเคครบแล้วปลากดดำปลากดแดงปลาน้ำเงินนี่คืออุโมงค์อุ้ยนี่ตัวใหญ่ๆนี่ทุกคนตัวใหญ่มากนี่มาแล้วตัวใหญ่ใหญ่บึ้ม ใหญ่บึ้ม ใหญ่บึ้ม ฮู้ ไหนดูลงไปข้างล่างสิมันลึกแค่ไหน อ๋อลึกแค่นี้นี่ประมาณนี้ โอ้มีนอนอยู่ข้างล่างก็มีนะน่ะ
ไหน
อุ้ยเนี่ย ปลาเพียบเลย ไอตัวนี้อยู่ข้างๆตู้เลยอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปในอุโมงค์
ชาโต
สวัสดี สวัสดีเจ้าตัวใหญ่ โอ้ โหตัวใหญ่จริงๆ โอ้ย มันท้องหรือเปล่าน่ะตัวนั้นทำไมท้องมันใหญ่จังเลยเนี่ยที่ว่ายๆอยู่อะ
มันกินไปเยอะ
ตาเอไหนตามันอยู่ไหน มามามองไม่เห็นตามันเลย ไหนอะ
คนเล็กเลยตามมัน
ตัวใหญ่มากอันนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นสวนหุ่นฟางนกนะคะ
ใหญ่บึ้ม
นี่ เขาจะทำมาจากฟางเลยนะนี่แล้วก็มาทำเป็นตัว นกต่างๆนกชนิดต่างๆนะคะ นี่ก็เข้ามาถ่ายรูปได้
นกกินปีก
อันนี้ชื่อนกอะไรลูกนกกินปลีอ๋อมันกินเหมือนปลีเกสร
นกกินปีก
นี่ ภายในก็จะมีนกหลากหลายชนิดนะเขาทำมาจากฟางทั้งนั้นเลยนะคะนี่เขาทำมาจากฟางทั้งนั้นเลย
ซินเดี๋ยวหัก
นี่ สวยงามมากๆเลยก็ผ่านเข้ามาก็เข้ามาแวะมาถ่ายรูปกันได้นะคะ
ค่าเข้าไม่แพงนะ
ค่าเข้าไม่แพงเลยทุกคนถูกมากใหญ่มาก <laughs> โอเคป่ะ ต่อ แล้วก็ด้านในสวนนกชัยนาทนะคะก็จะมีวิหารหลวงปู่สุขนะคะถ้าใครมีโอกาสได้เข้ามาก็สามารถมาสักการะหลวงปู่สุขได้ที่นี่เลยเนาะ
หนูชอบถุงเท้าใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเราขอไหว้พระก่อนนะคะ นี่ทุกคนเดินไปทางไหนก็เจอแต่อีกัวน่านะ
ออย กลางถนนเลย
โอ้ยตรงนั้นอีกกลางถนนนี่ นี่อีกัวน่า โอ้ยน้องซินมันเดี๋ยวมันกัดอุ้ยสองตัว หุยหุยหุย อุ้ยดูมันพงองหัวนะมันพงองหัว เอ้ยเขาสวัสดีเราเปล่าสวัสดียินดีต้อนรับสู่สวนนกชัยนาทเฮ้ย
ปากมันอยู่แล้วอ่ะ
เขาอ้าปากแล้วเนี่ย โอ้ยหาวหาว
เอออาปากกูเว้ย
อีกัวน่าหาว
เอาไว้มันเอาไปทำอะไรอ่ะ
และสำหรับคลิปนี้พี่เซียนกับน้องซินก็สนุกมากๆเลยนะคะและสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เซียนกับน้องซินด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย